สวัสดีพี่น้องด้วยค่ะเด้อ เข้าป่าอีกแล้วนะคะ เจอเห็ดเหลืองนะคะ เห็ดดำขายาวก็หลายหลายนะคะ มีแต่ดอกงามๆ เอาบรรยากาศในป่ามาให้ได้รับชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพี่น้อง ยังติดปาก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ พี่น้อง พาเข้าป่า พาเข้าป่าค่ะพี่น้อง มา มา
Fint.
เก็บ เก็บ เก็บ
Fina. Så här ska de se
Och trattkantarellen också.
Ja, jag har sett dem.
Stora,
stora, fina. Här, fina fötter. Titta. Va? Välväxta. Så här ska kantareller se ut. Eller varför inte den där? Ännu bättre. Titta. Så ska det se ut.
เฮ้ย อันนี้บ่เอาดอก เออ มื้อนี้อากาศดีนะคะ คนก็เต็มป่าเด้อค่ะพี่น้อง เฮามาสายมื้อนี้ เฮามาสายก็เดินทางไกลแน่ 2 ชั่วโมง เฮามาสายนะคะ มื้อนี้รถก็สองคันสามคัน แต่ว่าก็เฮาเข้าเลิกนะคะ เขาเจ้าเข้าบ่เลิกคือเฮา เฮาก็ได้เนาะค่ะ นี่มื้อนี้ ป่านี่บ่ได้มาโดนแล้ว นี่น้อยนี่แซ่บกรุบกรุบ นี่ เอ้า หักซ้ำ สมอกระท่อ น้อยๆ นี่ละแซ่บกรุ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 บ นี่ เก็บให้พ่อใหญ่ตัดขา เอ้ย นี่เด้ นี่เด้ นี่ งามงาม ให้ออกสอง อึบ เอาไปแล้วเด็ก อันนี้ วิลเลียมนะดมเนาะ
Ja.
อันนี้บ่เอาเด้อค่ะพี่น้อง ไว้ให้เป็นเสื้อซะ มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกัน เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง โพน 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 นั่น แล้วก็โพน แม่น แม่น นะคะ พี่น้อง มา มา มาเก็บนำกันนะคะ
Ser du, ser du? Inte illa. Ja. Ja, de som är dåliga låter vi vara kvar.
Nästa år.
Ja.
Oj, det var det. Länge. Nej, vi är här sist.
Nej, jag tittar inte heller efter. Kommer inte ihåg. 2 veckor kanske. Kan det vara det?
Mm. Ja. Nej, älskling.
Mm.
Mycket träd i år.
Ja.
Fina.
Ja, jättefina.
Stora.
Det är kul att plocka när det är så här.
มาลุ้นกัน โอ้ ดอกใหญ่ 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 โอ้ย เอาบ่ โอ้ย งามงามค่ะพี่น้อง เห็ดดำขายาวก็หลายหลายนะคะ งามงามค่ะ เพราะว่าเฮามางวดก่อนเฮาบ่ได้เก็บ เฮาปล่อยไว้ละบานดอกใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่เฮาขอหาเห็ดเหลืองก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาค่อยไป ขากลับรถเฮาค่อยสิไปเก็บเอา เห็ดดำขายาวนะคะพี่น้อง หลายคัก ปีนี้ออกหลายอยู่ค่ะ เห็ดดำขายาว เพราะฝนมาช้านะคะพี่น้อง ปีนี้ฝนมาหล้า เมื่อวานนี้ตกเบิดมื้อเบิดคืนนะคะ แบบนี้เฮาบ่เอา เฮ็ดให้เป็นเชื้อปีต่อไปก่อนพี่น้อง อันนี้ก็บ่เอาดอก แต่ดอกงามๆ ยุง แดดออกแล้วก็ยุงนะคะพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกแล้วก็ยุงออก โอ้ย ต้องเก็บแบบระมัดระวัง เพราะว่าหญ้าที่ใส่ถุงมือเพราะว่าหยังนะนี่ เพราะหญ้านะพี่น้อง หญ้าบาดมือนะคะ ก็เพราะว่าอุ่นแน่นะคะ ก็อุ่นมือแน่ มื้อนี้อากาศดีมากเลยนะคะ อันนี้บ่เอากลับบ้าน อยู่บ้านหลายแล้วบ่เอา สวยงาม เข้าป่าเก็บเห็ดนำสาวสกลเด้อค่ะพี่น้อง หมานหมานหมาน มาไกลนะคะ มาไกลแต่หมานนะคะ เก็บเห็ดป่าเก่าป่าเดิมนะคะ ป่านี้เฮาบ่ได้มา 2 อาทิตย์แล้วนะคะพี่น้อง เฮาบ่ได้มา 2 อาทิตย์แล้ว กลับมาเบิ่งอีกอะ หมานอยู่แล้วค่ะพี่น้อง หมานอยู่ เฮาเก็บแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยๆ เฮาเอาไว้ กลับมาเฮาก็ได้เก็บอีกจั่งซี้นะคะพี่น้อง สีสวยนะคะ สีออกสีส้ม ว่าเพิ่นถืกแดดถืกฝนนะคะ ถืกแดดแล้วก็มาถืกฝน ก็เลยสีแบบออกจะซีดแน่นะคะพี่น้อง เฮ้ดู นึกว่ามันเสียงผู้ใด เสียงพ่อใหญ่ ข้อยละตื่น ฮู้ฮู้ อยากตื่นเสียงพ่อใหญ่ ข้อยก็นึกว่าผู้ใด ข้อยละย้านคน
Många är på gränsen, hör du.
อืม อ๋อ
Det är frågan om man ska ta dem överhuvudtaget.
อืม Kolla, kolla.
Mm. Den du.
อืม โอ้ย เมื่อยแล้วพี่น้อง เว้าบ่ออกแล้วเด้อ ขอเก็บแบบเงียบๆ เด้อค่ะ บัดทีนี้ เมื่อย บ่ไหวละ โอ้ย หญ้าก็พอหญ้า เออ โอ้ย หญ้า เออ ขาใหญ่ขาอวบ คือสะท้อนแสง เก็บแบบฟ้าวๆ เลยเด้อบาดพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ไปคนละทางล่ะ Jättefin. อันนี้ไม่สวยนะคะ ฝนตกหลายโพด ไอ้เพิ่นก็จะเน่านะคะพี่น้อง เฮาก็จะบ่เอา เก็บไว้ให้เกิดปีหน้านะคะ นี่ แต่ก็มาให้พ่อใหญ่ตัดขา เพิ่นมักเกิดนำจังซี่เด้อพี่น้องนี่เด้อนี่ อันนี้เป็นตัวที่ดูดน้ำมากที่สุดเลยนะคะ เพิ่นก็สิมักออกหม่องจังซี่ เพราะได้ความชุ่มชื้น
Fin mossa.
ทางในนะคะ
Mjukt och
แล้วเพิ่นเอาไปเฮ็ดอันช่วงคริสต์มาส
Ligga och sova i.
De växer upp mer, mer เนาะ Växer.
Ja, det tror jag. Jag tror de blommar.
เอ้ย เกิดนำต้นอันนี้ก็แตก โอ้ย เมื่อย เซาแหบๆ โอ้ย ดอกไม้ใหญ่ ถ้าเกิดอยู่นำต้นอันบลูเบอร์รี่ก็ได้แตก แตกหัก เซาแหบๆ พี่น้อง ก็เลยสิพากันย่างกลับ กลับรถ ย่างกลับไปหารถ แม่นกลับรถ โอ้โห คันตะแล่นยักษ์
Men har du tittat hur den ser ut?
นะ